พิมพ์ฐานคู่ ของพระกรุ บางขุนพรหมจริงๆแล้วมีพิมพ์ย่อยหลายพิมพ์มากนะยังไม่มีใครที่จะแบ่งแยกออกเป็นพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C นะแต่ก็จะยกตัวอย่างคร่าวๆนะให้ดูตามหนังสือเล่มเก่าๆนะอย่างหนังสือเล่มชี้ตำหนิเนี่ยก็จะชี้ไว้แค่เพียงพิมพ์เดียว นะ แต่โดยลักษณะโดยรวมของพิมพ์ฐานคู่เนี่ยนะนี่ก็คือพิมพ์ที่ชี้ตำหนินะ อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันกับพิมพ์นี้นะเดี๋ยวเรามาดู ลักษณะของแม่พิมพ์ของพิมพ์ฐานคู่กันนะพิมพ์ฐานคู่เนี่ย พระพักตร์ของเขาเนี่ยจะเล็กเรียวเขาเรียกว่าหน้าเสียมหน้าแหลมนะครับหู ด้านขวาขององค์พระ นะด้านขวาขององค์พระเนี่ย จะสั้นกว่าด้านซ้าย ลำองค์เนี่ย จะเป็นลักษณะของ มีเส้นสังกติพาดเลยทำให้เห็นเป็นร่องเหมือนอกร่อง ส่วนไหล่ด้านซ้ายขององค์พระเนี่ยจะลู่ลงส่วนด้านขวาเนี่ยช่องแขนจะกว้างมากขึ้น นะช่องแขนจะกว้างมากขึ้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ปลายฐาน ชั้นแรก ปลายฐานชั้นแรกเนี่ย จะยาวกว่าเข่าเล็กน้อยถ้าติดชัดๆเนี่ยตรงนี้จะคมนะแต่ตรงนี้องค์เนี้ยเนื่องจากว่าองค์เนี้ยเป็นองค์ที่ใช้เขาไม่ได้ใช้ช้ำอ่ะอยู่ในกุมาค่อนข้างจะช้ำนะก็เลยทำให้ อาจจะยาวกว่าเข่าได้เล็กน้อยจริงๆยาวเยอะนะ พระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่เนาะจริงๆแล้วขอบข้างของเขาเนี่ย พิมพ์ฐานคู่เนี่ยขอบข้างจะยกเป็นเส้นลวดนูนขึ้นมาเลยเพราะว่าเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยเขาขุดในแบบแม่พิมพ์เนี่ยลึก จึงทำให้เส้น ของเขาเนี่ยนูนขึ้นมา แต่เป็นพระโซนสวยนะแบบนี้นะสภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าใกล้เคียงกับองค์นี้มากๆเลย นะสภาพใกล้เคียงกัน นะเป็นพระ ผู้ใหม่นะเป็นพระผู้ใหม่ด้านหลังเนี่ยจะมีตายางให้เห็นเล็กน้อยนะ ด้านหลังจะมีตายางให้เห็นเล็กน้อย หลายๆท่านนะครับเจอพระแบบนี้ครับมีเนื้อปิ้นๆเล็กน้อยแบบนี้อาจจะมองว่าอุ้ยเป็นพระถอดพิมพ์หรือเปล่านะครับเพราะเคยฟังมาว่าเป็นพระถอดพิมพ์ไม่ใช่นะ พระของเขาเนี่ยมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับแบบนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อเกินซึ่งจะต้องตัดออกบางองค์เนี่ยตัดลึกครับเส้นนูนนี้ก็จะไม่เห็น องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่ นะสวยๆแบบนี้ มีใครมีบ้างเอ่ย